ได้เวลาพร้อม กราบ นะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังอคี ปะหุปุพัง ปะทีปะทุมัง พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ปฏิปฏิบูชา กายเยนะ วาจายะ เจตสาวา มะ ปฏิมัง อิทธิปาติหาริยกรัง พุทธรูปัง อหังวันทามิ สัพพทาโสถี ภวันตุเม อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิปติปฏิปายาสัพพสัมปติสิทธิยานสัพพทุกขวินาสายธัมมจักกังพรูธมังกรัง วิปติปฏิ สิทธิยานสัพพพยาวินาสายธัมมจักกังพรูธมังกรัง วิปติปฏิปายาสัพพสัมปติสิทธิยานสัพพโรควินาสายปธัมมจักกังพรูธมังกรังสรัญจังสเสนังสะพันตุงนรินดังปริตานุภาโวสตารกตุติ ปริตวานเมตังสเมตาปตันตังอวิกิตจิตาปริตังปนันตุ สักเกกาเมจรุเปกิริสิกรตเตจันตริเกวิมาเน ทีเประเตจกาเมตรุวนากาเนเกอวตุมิเกเต ภุมมาจายันตุเทวาจระตราวิสเมยากกันตปนาการติตันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนการโรอายัมปตันตา ธัมมัสสวนการโร อายัมปตันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา ตัสสะ ตัสสะภะคะวะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
หยิบช้อนไปด้วยนะครับ หยิบช้อน โยมนะใส่บาตรกันค่อยๆใส่นะโยมนะ โยมอย่าทำบุญหล่นนะใครทำบุญหล่นเก็บบุญด้วยนะ เก็บบุญไปให้ทานนี่เขาเรียกว่าทำบุญแล้วให้ทานอ่ะ เออโยมทำบุญทำบุญหล่นก็ต้องเก็บบุญหลังจากใส่บาตรแล้วเก็บบุญด้วยเก็บแล้วเอาไปให้ทานสรรพสัตว์ทั้งหลาย พระอาจารย์กรรม เจ้าหน้าที่จัดอาหารนะครับอาจารย์กรรมฉันบนนี้หรือเปล่า อ๋อจัดใช่ไหมพระอาจารย์กรรมรับบาตรเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นมาฉันบนนี้ก็ได้นะครับท่านไม่ได้มาพิจารณาอาหารก็ได้นะครับเพราะเดี๋ยวโยมจัดจัดให้อาจารย์กรรมฉันบนนี้ฉะนั้นไม่ต้องพิจารณาอาหารครับให้อาจารย์ลูกกรรมพิจารณาอาหารแล้วเดินเข้าป่าไปเลย พระอาจารย์กรรมก็ ไม่ต้องพิจารณาอาหารครับท่านมาฉันบนนี้อยู่แล้ว นะครับเดี๋ยววันนี้อาหาร เดี๋ยวเราอาหารไม่มากเท่าไหร่ พระอาจารย์กรรมไม่ต้องพิจารณาอาหารใส่บาตรก็ได้ครับ มามาฉันบนนี้เลยครับ เอาเอาลูกกรรม พิจารณาอาหารแล้วเข้าป่าไปเลยนะครับ
ไม่ไม่ไม่เฉพาะอาจารย์กรรม เฉพาะอาจารย์กรรมลูกกรรมกับ